สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วครับผม
ทานข้าวหรือยังจ๊ะ มากับใครครับ
มากับภรรยาครับผม
ตอนนี้ทำงานที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ Big C ลาดดำริครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัล เวิลด์ครับ ตอนเพิ่งจะทานข้าวเสร็จนะครับสักพักก็จะไปทำงานครับทำงานต่อครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสบายดีกันไหมครับ แล้วก็ เพื่อนๆท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็บอกได้นะครับ เรายินดีให้บริการ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ Luket Channel ของเราครับ เราจะมีวิดีโอใหม่ๆลงให้ท่านได้ดูครับได้รับชมกัน ครับพรุ่งนี้เราจะไปต่อที่วัดไร่ขิงนะครับ ไปไหว้พ่อไป ไหว้ หลวงพ่อ
พระ
ไหว้พระ
ทำบุญ
ทำบุญนะครับ ขอพร
อย่าลืมติดตามกันนะครับ
นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ ช่อง YouTube ของเรานะครับ
แล้วเจอกันครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับพี่น้องเพื่อนๆสวัสดีครับ